ถึงจะกู้ได้ใช้ในภายในปีงบประมาณสัดส่วนรายจ่ายลงทุนก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายค่ะและเหตุผลที่สี่ ถึงจะกู้ได้ใช้ภายในภายในปีงบประมาณนะคะและ มีสัดส่วนรายจ่ายลงทุนถูกต้องทุกประการก็ยังไม่คุ้มค่าที่จะทำค่ะ เหตุผลประการแรกนะคะที่บอกว่าไม่ควรจะกู้เพิ่มอีกแล้วเนี่ย ด้วยฐานะทางการคลังของประเทศณวันนี้นะคะแน่นอนว่ามันยังอยู่ในกรอบวินัยการเงินการคลังค่ะแต่ว่าทุกอันเนี่ยมันปริ่มเพดานไปหมดมันไต่ขอบไต่เส้นไปซะทุกอย่าง หนี้สาธารณะท่านจะเล่นแร่แปรธาตุแก้นิยามยังไงก็ตามแต่ดอกเบี้ยมันไม่หลอกใครค่ะ ในปีงบ ในปีงบหกเจ็ด หกแปดนะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามีการตั้งงบสำหรับการชำระดอกเบี้ยไว้ไม่พอกับที่ตั้งไว้ทั้งๆที่ปีนี้เนี่ยปีที่แล้วก็ตั้งไว้ สองแสน กว่าล้านก็ยังจะต้องใช้เงินคงคลังเพิ่มอีก สี่หมื่น ล้านบาทนะคะปีหกแปดก็น่าจะไม่พออีกเช่นเดียวกันทั้งที่ตั้งไว้ สองแสนหกหมื่น กว่าล้านปีหกเก้านะคะเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวเนี่ยจะขึ้นไป สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทหรือว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รัฐบาลพอไปถึงปีเจ็ดหนึ่งเนี่ยก็จะสูงขึ้นเกือบเกือบ ห้าแสน ล้านบาทค่ะท่านประธาน นี่เราไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะคะเรา หารายได้ได้เท่าไหร่เก็บภาษีได้เท่าไหร่เอาไปจ่ายเป็นดอกเบี้ยซะทั้งหมดและถ้ารวมกับเงินต้นด้วยเนี่ยมันก็จะขึ้นไปเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธานอันนี้มันเป็นปัญหาที่มันจะผูกพันกับเราไปอีกในอนาคตดิฉันจึงขอเสนอว่าเราไม่ควรที่จะกู้เพิ่มอีกต่อไปแถมการกู้ครั้งนี้ก็ยังกู้จนสุดเพดานนะคะก็คือไม่กะว่าจะต้องเหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดว่าจะจัดเก็บรายได้ไม่เข้าเป้าบ้างเลยหรือไงคะ กรรมาธิการได้สอบถามไหมคะ ว่าประมาณการรายได้ของปีหกเจ็ดเนี่ยได้มีการประมาณการใหม่ไว้ไหม และเราจะจัดเก็บพลาดเป้าเดิมที่รัฐที่สภาเคยอนุมัติไปเมื่อต้นปีไปเท่าไหร่ ดิฉันทราบเพราะว่าดิฉันนั่งสังเกตการอยู่ในห้องนั้นว่ามีการถาม แต่ ทางตัวแทนจาก กระทรวงการคลังเองบอกว่าอะไรคะประมาณการรายได้ใหม่ประมาณการแล้ว แต่ไม่บอกว่าเป็นเท่าไหร่นะคะบอกว่าขอให้เชื่อมั่นขอให้มั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่ท่านประธานคะตัวเลขเก้าเดือนมันออกมาแล้วกรมสรรพสามิตก็แถลงแล้วว่าจัดเก็บพลาดเป้าไปเกือบ หกหมื่น ล้านบาท แต่ว่าเราก็ยังจะมากู้เพิ่มจนสุดเพดานนะคะมันเป็นการสร้างความเสี่ยงที่มันไม่จำเป็นให้เกิดขึ้นกับระบบการคลังดังนั้นจึงขอยืนยันว่าดิฉันให้งบเพิ่มเติมได้เท่าที่จะหารายได้อื่นมาเพิ่มได้นั่นก็คือ หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะท่านประธาน เหตุผลข้อที่สองค่ะถึงจะกู้ได้ก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณตามกฎหมาย จริงอยู่ที่ท่านก็มีการมีกรรมาธิการนะคะเ, เสียงข้างน้อยท่านนพณัฐได้ชี้แจงแล้วว่าการลงทะเบียนเนี่ยมันไม่นับว่าเป็นหนี้นะคะ ส่วนกรรมาธิการเสียงข้างมากนะคะท่านจุลพันธ์ก็ออกมาบอกว่าเป็นหนี้นะคะแล้วท่านก็อ้างว่าตามมาตราสี่ของวิธีการงบประมาณเนี่ยระบุเอาไว้ว่าหนี้มันจะเกิดได้สี่อย่างก็คือกู้ค้ำซื้อแล้วก็จ้างโดยใช้เครดิตหรือจากวิธีการอื่นใดนะคะ แต่ท่านพูดมานะคะก็ไม่รู้ว่าท่านได้อ่านก่อนหรือเปล่าว่าเขาเขียนมาว่ายังไงเนี่ยมันไม่มีข้อไหนเลยค่ะที่จะที่บอกว่าการลงทะเบียนเนี่ยมันจะเข้านิยามของหนี้ตามมาตราสี่ยกเว้นจากการอื่นใดนะคะอื่นใดแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะเป็นหนี้ได้เอ่อมันก็ต้องไปมีระเบียบมาออกมารองรับต่อเนื่องออกไปอีกนะคะ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นการสร้างมาตรฐานผิดๆไปในอนาคตอีกนะคะ ในกรรมาธิการเนี่ยได้มีการซักถามหน่วยงานที่มาชี้แจงหรือไม่คะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นหนี้หรือว่าเป็นสัญญาประเภทใดซึ่งดิฉันก็อยู่ในห้องนั้นเช่นเดียวกันไม่มีหน่วยงานใดที่ตอบได้ว่าเป็นสัญญาเอกเทศประเภทใดนะคะถ้าเป็นสัญญาให้ ไม่ถือว่าเป็นการก่อหนี้นะคะมันฟ้องร้องกันไม่ได้ค่ะ เหตุผลข้อที่สามค่ะถึงกู้ได้แต่ก็ต้องทำให้สัดส่วนรายจ่ายลงทุนมันถูกต้องแต่นี่ท่านก็ทำผิดกฎหมายอีกรอบนึงค่ะก่อนหน้านี้มีการชี้แจงในห้องงบประมาณว่าทำไมถึงคิด ว่ารายจ่ายของ Digital Wallet เป็นรายจ่ายลงทุนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง พอเข้ามาชี้แจงในห้องวิปฝ่ายค้านก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกค่ะท่านประธาน คราวนี้นะคะไม่มีแล้วนะคะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรายจ่ายลงทุนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรายจ่ายอุปโภคบริโภคและใน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายลงทุนนั้นจะเป็นต้นทุนการผลิตประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงเอา ห้าสิบ ไปบวก สามสิบ ให้เป็น แปดสิบ ไม่มีแล้วนะคะเขาเปลี่ยนอีกแล้วค่ะท่านประธานคราวนี้ค่ะใช้วิธีการวิเคราะห์ส่วนที่ก่อให้เกิดดอกผลกับไม่ก่อให้เกิดดอกผลและบอกว่าการก่อให้เกิดดอกผลนั้นคือการลงทุนค่ะท่านประธานฉันขอใช้สไลด์ค่ะ โดยที่บอกว่าส่วนที่ไม่ก่อให้เกิดไม่ก่อให้เกิดดอกผลเนี่ยมีประมาณ สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายรายเดือนนะคะได้แก่ค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวเยี่ยมญาติทำบุญบริจาคและงานสังคมอ่ะอันนี้เข้าใจแต่ส่วนที่สองค่ะบอกว่าที่ก่อให้เกิดดอกผลเนี่ยมีสูงถึง แปดสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็บอกว่ามีองค์ประกอบสำคัญคือค่าเช่าสถานที่เครื่องใช้และการซ่อมแซมถือว่าเป็นรายจ่ายลงทุนซึ่งก็ มันก็อาจจะพอตีความได้ค่าพาหนะและการบำรุงรักษาอันนี้เริ่มไม่ค่อยมั่นใจค่าใช้จ่ายในการศึกษา ก็อาจจะใช่ค่ะแต่ว่าในท้ายของตัวตัวเอกสารค่ะได้มีการให้กับให้ คิว อาร์ Code มาด้วยว่าใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าเป็นรายจ่ายลงทุนนั้นนำมาจากรายได้บ้านดิฉันก็เลยเอาไปรวบรวมมาให้ค่ะปรากฏว่า รายจ่ายในแต่ละเดือนของประชาชนนะคะราวๆ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะต่อเดือนของเป็นรายจ่ายครัวเรือนด้วยนะไม่ใช่เป็นรายจ่ายของบุคคลนะคะเป็นค่าอาหารไปแล้ว สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะท่านประธาน เป็นค่าเสื้อผ้ารองเท้าอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ค่าน้ำมันนะคะค่าเดินทางต่างๆอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่รวมๆกันแล้วก็เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะ ค่าน้ำค่าไฟอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นี้จะไม่ได้รวมค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตอีกประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ รวมเป็นค่าสาธารณูปโภคนี่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่มันจะเข้าว่าเป็นรายจ่ายลงทุนจริงๆเนี่ยพยายามค้นพยายามหาแล้วประชาชนช่วยกันสแกน คิว อาร์ Code ก็ไปหานะคะมีค่าค่าที่จะไปซื้อรถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จ่ายเป็นค่าเช่าบ้านนี่คือตีความอย่างกว้างใจกว้างที่สุดแล้วว่าเป็นรายจ่ายลงทุนเนี่ยอีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อันนี้มีปัญหาแน่ๆนะคะท่านประธานมาตรา ยี่สิบ วงเล็บหนึ่งนะคะเราต้องมีรายจ่ายลงทุนมากกว่าที่เรากู้เพื่อชดเชยขาดดุลกู้ชดเชยขาดดุลในครั้งนี้ แปดแสนห้าพัน ล้านบาทนะคะแต่ท่านกลับเอาค่าใช้จ่ายการอุปโภคบริโภคตามปกติของครัวเรือนที่เป็นค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟเนี่ยมาบอกว่าเป็นสามารถนับเป็นรายจ่ายลงทุนได้เนี่ยฉันคิดว่ามันเกินเลยไปมากค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมาตรา ยี่สิบ วงเล็บหนึ่งเนี่ย ไม่ทำก็ได้ ก็แค่บอกกับสภา ว่า รายจ่ายลงทุนในรอบนี้เนี่ยมันจะไม่เท่ากับสัดส่วนที่กำหนดไว้ตามกฎหมายโดยมีเหตุผลดังต่อไปนี้เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องรักษาชื่อเสียงที่เราสะสมมานานนะคะแล้วก็เพื่อทำโครงการเรือธงของตัวเองให้ได้เนี่ยท่านก็บอกเหตุผลกับสภามาซึ่งเสียงข้างมากก็คงจะยอมให้ท่านทำได้แต่ท่าน กลับพยายามที่จะบิดกฎหมายค่ะเพื่อที่จะบอกว่ายังไงก็ได้ให้มันเป็นรายจ่ายลงทุนให้ได้โดยที่มันไม่ได้เป็นเนี่ยอันเนี้ยมันจะสร้างมาตรฐานผิดๆต่อเนื่องไปในอนาคตกับกฎหมายวินัยการเงินการคลังของประเทศค่ะ ขออีกนิดนึงท่านประธานข้อที่สี่ค่ะถึงจะกู้ได้แต่ก็ไม่คุ้มที่จะทำนะคะขอหน้าสุดท้ายนะคะ คือแหล่งที่มาของเงินมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะจากเดิมที่จะมีการเติมเงินเข้ามาใหม่ในระบบ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทจากการกู้สามแหล่งก็คือกู้ชดเชยขาดดุลหกเจ็ดกู้ชดเชยขาดดุลหกแปดแล้วก็กู้ธกสนะคะตอนนี้มันเหลืออยู่แค่ สองแสน กว่าล้านเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยจากเดิมที่เคยประเมินเอาไว้ว่าจะโตได้ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวเลขมันเลยมันจะไม่เท่าเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเขาก็มาบอกในห้องค่ะดิฉันก็ได้ยินอยู่เต็มสองหูว่าเขาประเมินให้ใหม่แล้วนะคะถ้าตัวแหล่งเงินแหล่งที่มาของเงินมันมันลดลงแล้วเนี่ย แหล่งที่มาของเงินใหม่มันลดลงแล้วเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ว่าพอ มีการแถลงประมาณการเศรษฐกิจรัฐมนตรีช่วยก็กลับไปใช้ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมก็ขอกลับไปใช้ตัวเลขที่มันสูงไว้ก่อนนั่นเองค่ะ อันนี้เนี่ยดิฉันก็ต้องบอกว่ามันยิ่งสะท้อนค่ะว่าสรุปแล้วเนี่ยโครงการนี้มันไม่ได้มีการประเมินความคุ้มค่าไว้ล่วงหน้าท่านอาจจะบอกว่าโครงการนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะประมาณการยังไงแต่ว่าเราสามารถที่จะประเมินขั้นต่ำขั้นสูงกันได้อยู่แล้วถ้าโครงการนี้มันมีการประเมินอย่างรอบคอบรอบด้านแต่ว่าเนื่องจากเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้สรุปแล้วไม่รู้ว่าจะใช้ตัวเลขไหนกันแน่และในเอกสารงบประมาณก็ไม่ได้มีการระบุตัวเลขไว้อย่างชัดเจนดิฉันจึงไม่สามารถที่จะเ, เห็นด้วยกับกรรมาธิการเสียงข้างมากแล้วก็ต้องขอยืนยันสงวนคำแปรยติค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน
ครับ